พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงคำสอนที่กล่าวไว้ดี มีความไพเราะ ซึ่งเป็นคำสอนที่ชาวพุทธควรนำไปเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความสุขในชีวิต เช่น วิริเยนะทุกขมัจเจติ ความหมาย คนจะผ่านพ้นความยากลำบากได้เพราะความเพียร ความเพียรหมายถึงความพยายาม ความมุมานะ อดทนในสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ เช่น การเรียนหนังสือ การทำงาน หน้าที่เหล่านี้ต้องใช้ความเพียรพยายามถึงจะสำเร็จ ความเพียรจึงเป็นหลักธรรมสำคัญที่ช่วยเกื้อหนุนเรา ให้ฟันฝ่าปัญหาหรือความลำบากต่างๆ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ปัญญาโลกัตมิตปัจโชโต ความหมาย ปัญญาคือแสงสว่างในโลก ปัญญาหมายถึงความรอบรู้ในวิชาการต่างๆ ปัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราแก้ปัญหาต่างๆ และสามารถบรรลุจุดมุ่งหมายในทางที่ดีได้ ปัญญาจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราไปถึงเส้นทางที่มุ่งหวังไว้นะครับ